คณิตคิดสิจ๊ะ
กับครูโปโป้
มาแล้วค่ะช่วงเวลาของคณิตคิดสิจ๊ะกับคุณครูโปโป้สวัสดีค่ะคุณครูคะ
สวัสดีครับ สวัสดีพี่นิตานะครับ สวัสดีน้องๆทางบ้านรวมถึงผู้ปกครองทุกท่านด้วยครับ
มาพร้อมมากๆกับกระดาษแล้วก็ปากกาค่ะ
<laughs>
ได้ใช้ไหมคะครู
ได้ใช้ต่อครับ ได้ใช้ต่อเนื่องเลยนะครับ ช่วงนี้นะ เพราะว่าเวลาเราเล่นเกมกันเนี่ย เราก็อาจจะต้องมีการทด มีการเขียน มีการคิดนิดนึงนะครับผม
โอเคแปลว่าเจอคุณครูโปโป้เมื่อไหร่นะคะต้องพร้อมด้วยกระดาษปากกาดินสอก็ได้นะคะจะได้มาร่วมสนุกกันนะคะ
ครับผมครับก็วันนี้ยังคงเป็นกล่องปริศนาเหมือนเดิมนะก็เดี๋ยวระหว่างรอน้องๆเนี่ยนะครับเตรียมอุปกรณ์นะครับเราก็ขออธิบายกติกาซ้ำเดิมสักนิดนึงนะครับนะในกล่องปริศนาเนี่ยก็จะมีกล่องอยู่ทั้งหมด4กล่องครับวางเรียงซ้อนกันเลยนะครับโดยที่กล่องบนสุดก็คือกล่องที่1นะครับไล่มาเป็นกล่องที่2กล่องที่3แล้วก็ล่างสุดก็คือกล่องที่4นะครับผม
ค่ะ
ภายในกล่องเนี่ยก็จะบรรจุสัตว์ทั้งหมด4ชนิดนะครับซึ่งเป็นตุ๊กตา
ตุ๊กตาสัตว์ 4ตัว
นะครับผม นะครับก็ประกอบด้วยตุ๊กตาสิงโตนะครับตุ๊กตาเพนกวินนะตุ๊กตาแพนด้าแล้วก็ตุ๊กตาน้องแมวนะครับอีกตัวหนึ่งนะครับรวมเป็น4ตัวนะครับแล้วก็มีข้อมูลที่ให้เราได้ค้นหาครับว่าสรุปแล้วเนี่ยในกล่องแต่ละกล่องเนี่ยจะมีตุ๊กตาอะไรอยู่นะครับผมตอนนี้นะครับพี่นิตาเนี่ยพร้อมเรียบร้อยแล้วครับแต่ว่าไม่แน่ใจเหมือนกันว่าน้องๆเนี่ยพร้อมหรือยัง
ค่ะ พร้อมค่ะ พร้อมครับ
<laughs>
พร้อมทุกคนเลยครับ
มีเสียงล่องลอยมานะว่าพร้อมแล้วนะครับผม
จ้าจ๋าโน่นค่ะ <laughs> วิ่งขึ้นต้นไม้ตลอด
<laughs> เดี๋ยวต้องไปหากล่องใหญ่ๆครับเอามาจับเจ้าจ๋อลงกล่อง
<laughs>
<laughs> นะครับผมโอเคนะครับเพราะนั้นเดี๋ยวเรามาเล่นเกมค้นหาความจริงกันนะครับว่าในแต่ละกล่องเนี่ยจะมีตุ๊กตาอะไรอยู่บ้างนะครับเพราะนั้นนะครับข้อแรกของเรานะครับก็จะมีเงื่อนไขดังนี้นะครับเงื่อนไขที่1ครับตุ๊กตาแพนด้าจะอยู่ในกล่องที่3ครับ
อืม
นะครับตุ๊กตาแพนด้าจะอยู่ในกล่องที่3เงื่อนไขต่อมาครับเงื่อนไขที่2นะครับนะตุ๊กตาแพนด้ากับตุ๊กตาแมวนะครับจะไม่อยู่ติดกัน
ค่ะ
นะครับตุ๊กตาแพนด้ากับตุ๊กตาแมวจะไม่อยู่ติดกันนะครับแล้วก็เงื่อนไขสุดท้ายครับบอกว่าตุ๊กตาสิงโตเนี่ยอยู่เหนือตุ๊กตาเพนกวินครับ
ค่ะ
โอเคนะครับเดี๋ยวครูโปโป้ทวนเงื่อนไขทั้ง3เงื่อนไขใหม่นะครับเงื่อนไขแรกนะครับบอกว่าตุ๊กตาแพนด้าอยู่ในกล่องที่3นะครับเงื่อนไขที่2นะครับตุ๊กตาแพนด้ากับตุ๊กตาแมวจะไม่อยู่ติดกันแล้วก็เงื่อนไขสุดท้ายครับบอกว่าตุ๊กตาสิงโตเนี่ยอยู่เหนือตุ๊กตาเพนกวินครับ
อืม
น้องๆได้คำตอบหรือยังเอ่ย
พี่นิตาได้แล้วค่ะ
<laughs> นะพี่นิตาได้แล้วนะครับน้องๆได้คำตอบหรือยังครับถ้าน้องๆได้คำตอบแล้วเนี่ยเดี๋ยวรอฟังเฉลยนะครับโอเคครับพี่นิตาครับคำตอบครับผม
กล่องที่หนึ่งคือน้องแมวค่ะ กล่องที่สองคือสิงโต กล่องที่สามคือแพนด้า และกล่องที่สี่คือเพนกวิน
เอาแต่เขาบอกว่าสิงโตอยู่เหนือนะ
ใช่
<laughs> แต่บอกว่าสิงโตอยู่แค่เหนือแพนด้าเพนกวินนะครับไม่ได้อยู่เหนือสัตว์ทุกตัว
ใช่ค่ะ
นะครับผมโอเคน้องแมวก็เลยอยู่ยอดบนสุดเลย
เย่
นะครับผมโอเคครับคำตอบของพี่นิตานะครับเป็นคำตอบที่
ตุ๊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 
<laughs> ถูกต้องคร
เยั
บ้ นะ เห็นไหมครับว่าในเกมพวกนี้เนี่ยนะครับเราอาจจะมองว่าเป็นเกมธรรมดาธรรมดานะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันก็คือฝึกการคิดในเรื่องของการหาเงื่อนไขการหาเหตุหาผลนะครับแล้วก็การค้นหาความจริงด้วยอีกอันหนึ่งก็คือการมองเป็นลำดับขั้นตอนนะครับเพื่อช่วยเหลือเรานะครับในเรื่องของกระบวนความคิดนั่นเอง
พี่นิตารู้สึกเหมือนเป็นนักสืบเลยค่ะครู
ใช่ครับ
เสียงดนตรีแบบคุณพี่ 007เลยมาตึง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 
<laughs> เพราะฉะนั้นเกมแนวนี้นะครับเกมแนวนี้นอกจากจะเป็นเกมในทางด้านคณิตศาสตร์แล้วเนี่ยมันก็ยังเรียกเกมพวกนี้ว่าเป็น unplug coding นะครับ unplug coding ก็คือการคิดนะครับในเชิงของโค้ดโดยที่
อืม
unplug ก็คือไม่ได้เสียบปลั๊ก คำว่าไม่ได้เสียบปลั๊กก็คือไม่ได้ใช้คอมพิวเตอร์ครับเป็นการใช้พวกกระดาษใช้พวกอะไรพวกนี้
อ๋อ อ๋อ อ๋อพี่นิตานึกว่าไม่ใช้ไฟฟ้า
<laughs> ไม่ใช่นะครับก็คือคำว่า unplug ก็คือเราไม่ใช้เครื่องคอมพิวเตอร์เราสามารถที่จะประยุกต์อื่นๆเนี่ยเอามาใช้งานได้เพียงแต่ว่าในเรื่องของพวกนี้เนี่ยก็อาจจะใช้ได้แค่ช่วงวัยประถมต้นนะครับเพราะว่ายังไงเรื่องของ coding เนี่ยก็ยังคงต้องใช้คอมพิวเตอร์เป็นหลักอยู่แล้ว
แต่พี่นิตาว่านะคะคุณพ่อคุณแม่หยิบกระดาษปากกามาเล่นด้วยก็ได้ค่ะอาจจะตอบผิดก็ได้นะคะ
<laughs> นะครับผมโอเคครับเดี๋ยวเรามาที่ข้อถัดไปครับผมนะก็เหมือนเดิมนะครับกล่องปริศนาของเรามี4กล่องนะครับวางซ้อนกันอยู่แล้วก็มีตุ๊กตาอยู่ทั้งหมด4ชนิดนะครับโดยมีเงื่อนไขดังนี้นะครับยังเป็นตุ๊กตาชุดเดิมอยู่นะครับสิงโต เพนกวินแพนด้าแล้วก็น้องแมวนะครับผมโอเคครับเงื่อนไขแรกครับบอกว่าตุ๊กตาแพนด้าเนี่ยอยู่ติดกับตุ๊กตาสิงโตครับ ติดกันเป็นตังเมเลยนะครับ2ตัวนี้นะครับเงื่อนไขที่2ครับบอกว่าตุ๊กตาเพนกวินอยู่ติดกับตุ๊กตาแมวนะครับแสดงว่าเจ้า2ตัวนี้ก็อยู่ติดกันด้วยเงื่อนไขต่อมาครับเงื่อนไขที่3ครับตุ๊กตาสิงโตอยู่ติดกับตุ๊กตาเพนกวินครับนะตุ๊กตาสิงโตอยู่ติดกับตุ๊กตาเพนกวินนะครับผมแล้วก็เงื่อนไขสุดท้ายครับบอกว่าตุ๊กตาสิงโตอยู่เหนือตุ๊กตาแมวนะครับผมทั้งหมด4เงื่อนไขนะครับพี่นิตาดูอึ้งอึ้งนิดๆ <laughs> นะครับผมโอเคเดี๋ยวครูโปโป้ทบทวนเงื่อนไขนะครับ4เงื่อนไขนะเงื่อนไขแรกนะครับตุ๊กตาแพนด้าอยู่ติดกับตุ๊กตาสิงโตครับนะเงื่อนไขที่2บอกว่าตุ๊กตาเพนกวินอยู่ติดกับตุ๊กตาแมวนะครับแล้วก็เงื่อนไขที่3ครับบอกว่าตุ๊กตาสิงโตอยู่ติดกับตุ๊กตาเพนกวินนะครับแล้วก็เงื่อนไขสุดท้ายครับบอกว่าตุ๊กตาสิงโตอยู่เหนือตุ๊กตาแมว
ไม่รู้ว่าถูกหรือเปล่านะครู
<laughs>
เพราะว่ามันไม่มีอะไรว่าจะต้องไปอยู่ข้างบนสุดเลยมันก็เลยแบบไม่มั่นใจแต่คิดว่าถูก ขอตอบค่ะ
พี่นิตาว่าขอตอบค่ะ
อืม
<laughs> แบบคำตอบหาเรื่องมากเลยอะ
<laughs>
<laughs> นะครับน้องๆนะครับสามารถคิดได้หรือเปล่านะครับอันนี้ก็จะซับซ้อนขึ้นจากตัวอย่างก่อนหน้านั้นอีกนิดนึงนะครับจริงๆก็คืออย่างที่บอกครับว่าเมื่อมันมีความซับซ้อนมากขึ้นเนี่ยเราก็ต้องพยายามที่จะค้นหาความจริงของมันออกมา
ขนาดมีแบบเขาเรียกว่าอะไรมากขึ้นนะข้อมากขึ้นนะครูของเดิมมีแค่3ข้อใช่ไหมอันนี้มีตั้ง4-5ข้อ
ครับผม
แต่ ก็ไม่ช่วย
<laughs> ก็ไม่ได้ช่วยโอ้พี่นิตาแบบโวยวายแล้วครับตอนนี้นะโอเคครับนะคิดว่าน่าจะพอได้คำตอบกันแล้วแหละนะครับเดี๋ยวให้พี่นิตาตอบครับว่าตุ๊กตาตัวไหนอยู่กล่องที่1กล่องที่2กล่องที่3แล้วก็กล่องที่4ครับ
<laughs> กล่องที่หนึ่งแพนด้าค่ะกล่องที่สองสิงโตค่ะกล่องที่สามเพนกวินค่ะกล่องที่สี่น้องแมว ถูกไหมคะ
<laughs> นะก็เป็นแพนด้าสิงโตเพนกวินแล้วก็แมวนะครับผม
ถูกไหมคะถูกไหมคะ
โอเคครับอันนี้ก็เป็นคำตอบที่ <laughs> ถูกต้องครับ
เย้
<laughs> นะครับผมโอเคครับก็คือเงื่อนไขเนี่ยเราก็ต้องค่อยๆคิดไปทีละเงื่อนไขนะครับเงื่อนไขแรกเนี่ยแพนด้าอยู่ติดกับสิงโตนะครับแล้วก็เงื่อนไข2เนี่ยเพนกวินอยู่ติดกับแมวเพราะนั้นตอนนี้มันลงล็อกละ4ช่อง
อือหือ จับคู่ใช่
แต่ว่าเราไม่รู้ว่าใครอยู่บนใครอยู่ล่างใครอยู่อะไรยังไงแบบไหนนะครับเงื่อนไขที่3เนี่ยเป็นการเชื่อมกันครับของ2ชุดนี้ว่าสิงโตกับเพนกวินเนี่ยต้องอยู่ติดกัน
อ ค่ะ
นะครับเราก็เลยได้ว่าอ๋อสิงโตกับเพนกวินอยู่ติดกันเพราะนั้นตัวที่เหลือเนี่ยก็จะเป็นแพนด้ากับแมวแล้วก็บังเอิญมันมีเงื่อนไขขึ้นมานิดนึงครับว่าสิงโตอยู่เหนือแมว
ค่ะ อืม
นะเพราะนั้นสิงโตก็เลยไปอยู่ด้านบนสุดไม่ได้นะครับเพราะว่าถ้าอยู่ด้านบนสุดเนี่ยก็จะไม่ติดกับ
ค่ะ กับเพนกวิน
เพนกวินนั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็นการให้เหตุผลนะครับแล้วก็การหาคำตอบออกมานะครับ
อืม แต่มันยากกว่าจริงนะครู
ใช่มันจะยากกว่าก็คือพวกนี้มันจะมีเลเวลความยากครับให้เด็กได้คิดได้อะไรขึ้นมาเมื่อกี้พี่นิตาบอกว่ามันเหมือนคล้ายๆเป็นเกมนักสืบจริงๆแล้วเนี่ยบางคนเขามองว่าเกมแนวเนี้ยที่เป็นตรรกศาสตร์เนี่ยก็คือถ้าเป็นทางด้าน coding เนี่ยเขามองเป็นเกมแนวนักสืบเลยก็คือการค้นหาความจริง
อื
นั่นเอง
ม
นะครับแต่ว่าในทางของคณิตศาสตร์เนี่ยก็จะไม่ได้ใช้เป็นคำว่าเกมค้นหาความจริงแต่ว่า
อุ้ย มันก็คือใช่แหละ
จะใช้เป็นเกมคำว่าตรรกศาสตร์หรือว่าเป็น logic
อ๋อ
นะครับก็จะใช้คนละคำกันนิดนึงนะครับแต่ว่ามันก็คือคล้ายๆกันนั่นแหละ
ค่ะ ความหมายใกล้เคียงกันนะคะพี่ตารู้สึกว่าตัวเองเป็นคนนั้น
นะครับ
หรือไม่ก็เป็น 007อ้า
<laughs> น้องๆบอกว่าโคนันคืออะไร007คืออะไร
ง น้องๆน่าจะรู้จักไหมอะการ์ตูนคนนั้นน่ะ น้องรู้จักสิ
โอเคครับผมนี้ก็เป็นเกมที่เอามาให้น้องๆได้สนุกสนานกันนะครับสำหรับในวันนี้ครับผม
โอ้ยได้ทั้งความรู้ได้ทั้งความสนุกนะคะแล้วก็ได้รับสมองด้วยนะคะเอาเป็นว่าเวลาความสุขเนี่ยมันหมดไวเสมอเลยค่ะครู
ครับผม
ไว้เจอกันใหม่
ครับผม
งั้นวันนี้ขอบพระคุณคุณครูก่อนนะคะ
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ คณิตคิดสิจ๊ะ
กับครูโปโป้